อันนี้ก็จะมารื้อ ตรวจสภาพหลังประกอบแล้วไปลองมา แล้ว มันจะอยู่ ประมาณไหน อะไรจะอยู่ใช้ได้ไหม อะไรจะใช้ได้หรือเปล่า สำหรับรถที่ไม่ได้เจาะจานไฟควรจะมาร์กไว้ครับ มาร์กไว้ดีที่สุด มาร์กไว้ดีกว่า ว่าตัวนี้ขันไม่ได้ต้องเสียเวลาเลยตัวนี้ ก็สมุนหามาทีเสียเวลาทีนึง เริ่มเอาบล็อกมาขันเนอะ บล็อกเล็กขันมันจะคล่องกว่า ตอนนี้ลืมถอดท่อแล้วเนี่ย ทำรถทุกคันต้องรื้อทุกคัน ขี้เกียจไม่ได้เลย ขี้เกียจแล้วพังยับเลย ไปชมครับ ครับ หนานิดนึง ประมาณนี้ครับ